อ้าวสวัสดีครับนี่ผมมากับเจ้าของเลยนะฮะนี่แปลงที่มีต้นยางนาทั้งหมดเลยนี่นี่ยางนาเลยนะอ่าทั้งหมดที่เห็นในเฟรมกล้องเนี่ยนะครับเราไปดูที่ว่าเท่าไหร่อ่าคุ้มซื้อที่แถมยางนาแล้วต้นนึงเป็นร้อยปีด้วยนะอยู่ที่สิงห์บุรีอ้าวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลย นี่เห็นไหมอยู่กลางชุมชนเลยนะครับลงจากสายเอเชียไม่เยอะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของดีกว่าติดถนนสองด้านด้วยนะอ่ะไปครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อ พี่ชื่อพัชรินบุญรอดค่ะ
พี่ชื่อเล่นได้ชื่อเล่นก็ได้ครับ
อ๋อชื่อพี่แพทนะคะ
พี่อะไรนะครับ
พี่แพทค่ะ
พี่แพทแล้วกันเนาะ
จ้า เรียกพี่แพทจ้ะ
พี่แพทตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ
อ่าเราอยู่
ตำบลอำเภออะไรกัน
อำเภอบางมัน
อำเภอ ตำบลตำบลบางมัน
ตำบลบางมัน
อำเภอเมืองสิงห์บุรี
อำเภอเมืองสิงห์บุรี
อ่า
ค่ะ
คือที่ที่เห็นทั้งหมดนี่เป็นยางนาใช่ไหมครับ
เออใช่ค่ะ
อ่า
อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
เป็นร้อยปีเลย
จ้ะ
พื้นที่ที่เราจะขายเนี่ยพี่อันนี้พี่เป็นเจ้าของโดยตรงเลยเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าพี่แพทอันนี้มันทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ประมาณสองร้อยแปดสิบสี่ตารางวา
โอ้ถนนกว้างเหมือนกันเนาะ <laughs> ให้ดูถนนก่อนสองร้อยแปดสิบสี่ตารางวาเป็นโฉนดคุดแดงด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าอยู่ที่บางมันอ่า
ค่ะ
อำเภอเมืองสิงห์บุรีแปลงเนี้ยมันอยู่หลังหลังท็อปพลาซ่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่ขับรถมาจากสิงห์บุรีเข้าเชียงใหม่หรือจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เชียงใหม่มากรุงเทพเนี่ยคงจะเคยเห็นที่สิงห์บุรีจะมีท็อปพลาซ่าอยู่ห่างจากท็อปพลาซ่าเนี่ยประมาณสองกิโลครับพี่ใช่ไหมฮะ
จ้า
อ่าแปลงนี้เลยใช่ไหมครับ
แปลงนี้เลยค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
แปลงเนี้ยสองร้อยแปดสิบสี่ตารางวามันเริ่มจากตรงไหนครับ
มีป้ายไว้ มันเริ่มจากตรงนี้ค่ะ หัวมุม หัวมุมตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะฮะ
ถ้าติดกับถนนซอย
ติดถนนซอยสองด้าน
ติดถนนซอย แล้วอันนี้ติดถนนหลักค่ะ
อันนี้คือถนนหลัก
ที่จะไปเอ่อไปออกที่เอ่อ เอ่อเขื่อนเจ้าพระยาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ฮะ
ออกไปนี่ปุ๊บก็จะไปเจอ
ครับ
เขื่อนเจ้าพระยา
เอาง่ายๆเลยถนนหลักเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่ครับแปลงนี้
แปลงนี้หน้ากว้างสี่สิบเมตรบวกค่ะ
ประมาณสี่สิบเมตรต้นๆ
ค่ะสี่สิบเมตรบวก
อ่า แล้วถนนซอยเข้าไปในหมู่บ้าน
แล้วก็ ลงไปทางถนนซอยประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมตรค่ะ
ยี่สิบห้าเมตรก็คือถึงถึงก่อนต้นนั้น
ใช่ค่ะถึงก่อนตรงนั้น
อ่าเอาง่ายๆเลยถูกไหมครับพี่แพทครับในเนี้ยมีต้นไม้อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าต้นยางนาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อายุร้อยกว่าปีประมาณสิบต้น
ค่ะ
อ่าทีนี้ใครซื้อแปลงนี้ไปเนี่ยนอกจากที่ดินสองร้อยแปดสิบสี่ตารางวาเนี่ยเราแถมต้นไม้ฟรีเลย
ได้ต้นไม้ด้วยค่ะ
อ่าแต่ไม่ไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากให้ใครตัดเนาะ
ได้ต้นไม้ด้วย
อยากให้เขาเก็บไว้
<laughs> ค่ะ
อ่าอายุเป็นร้อยปีอ่ะง่ายๆนะครับ
ค่ะ ก็แล้วแต่คนที่จะมาเป็นเจ้าของที่แท้จริงก็มาอยู่ดูแล
อ่า ครับถ้าเขาจะตัดเขาก็ตัดได้แค่ไปขออนุญาต
ตัดได้ค่ะเพราะว่าตัดได้ต้องขออนุญาต
อ่า ครับแถวนี้ไม่น้ำไม่เคยท่วมเนาะ
ค่ะ ไม่ท่วมค่ะ
อาจจะมีห้าสี่บ้างเล็กๆน้อยๆแถวนี้แต่แถวนี้ตรงนี้ผมมองไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราขายเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
พี่จะขายอ่ะหนึ่งล้านห้าลดไปหมื่นบาท เหลือหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นค่ะ
หนึ่งล้านห้า อ๋อเดี๋ยวพี่แพทย์เราเดินไปคุยกันไปดีกว่าครับ
ค่ะ
ไอ้หนึ่งจุดสี่เก้าเนี่ยลดมาแล้วเนี่ยก็คือเราออกค่าโอนให้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ผู้ขายนะคะ
ออกค่าโอนให้หมดเลย
ผู้ขายจะออกค่าโอนให้ค่ะ
อ่าผู้ซื้อไม่ต้องแล้วก็ให้ต้นไม้หมดนี่เลย
ค่ะผู้ซื้อไม่ต้อง ให้ต้นไม้หมดเลยค่ะ
อ่า อ่ะเราไปดูสิครับหน้ากว้างสี่สิบเมตรมันประมาณไหน
หน้าสี่สี่สิบเมตรก็ประมาณ
สี่สิบกว่าๆแล้วก็ไฟฟ้ามีด้วยเนาะพี่เนาะ
ไฟฟ้าถึงเรียบร้อยค่ะ
ประปาน่าจะมีอยู่แล้วเพราะมีบ้านคนเยอะ
ประปามีอยู่แล้วค่ะ
ครับอ่าข้างหลังผม
ไม่เปลี่ยว ไม่เปลี่ยวค่ะ
มีรถวิ่งตลอดลงจากสายเอเชียมาสองกิโลเนี่ยเนี่ยขออนุญาตผมหมุนตัวแป๊บหนึ่งเนี่ยลงมาจากตรงเนี้ยประมาณสองกิโลนะครับจากสายเอเชียลงมาก็ถึงตรงนี้แปลงนี้มันใกล้ๆวัดหัวว่าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้านหลังเป็นวัดหัวว่าว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเดินไปนิดจะเห็นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลงนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ทีนี้จริงๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีต้นกระถินรกนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
แต่ตัดวันเดียวก็เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับหนึ่งสี่เก้าเนี่ยพี่ลดได้ไหมครับ
เออพี่ขอเถอะค่ะ พี่จะออกค่าโอนให้
ค่าโอนนี่ก็หลายหมื่น
หนึ่งสี่เก้าเนี่ย ใช่ค่ะหนึ่งสี่เก้านี่พี่ให้หมดเลย ต้นไม้เฉพาะต้นไม้ก็มากแล้วค่ะ
ต้นไม้บางต้นสองคนโอบสามคนโอบนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าหนึ่งคนโอบนี่ไม่ค่อยมีนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยสองคนโอบเป็นอย่างน้อยสิบประมาณสิบต้น
ถ้าจะแบ่งก็ยังแบ่ง ถ้ายังแบ่งได้เป็นสี่สี่แปลงนะ แปลงละเจ็ดสิบตารางวา
อ่าเพราะ
แล้วตารางวา แปลงหนึ่งก็หน้ากว้างสิบเมตรนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือใครจะซื้อไปไปแบ่งพี่แบ่งน้องได้หมดเลย
ใช่ค่ะ เป็นสี่แปลง มีพี่น้องสี่คนก็แบ่งกันเลย
ครับเหตุผลที่พี่แพทย์ขายเพราะอะไรครับเนี่ย
พี่อยู่ไกลมากค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
พี่อยู่ร้อยเอ็ด
อ๋ออยู่ละเอียดอ๋อรถมารถมาโอ้ตั้งแต่ผมมายืนนี่รถวิ่งกันทั่วเลยนะไอ้รถขับกันทั่วเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่เปลี่ยวค่ะ
แส
ไม่เปลี่ยวค่ะ
แส แสดงว่ามันเป็นชุมชนใหญ่
ค่ะ ไม่เปลี่ยวค่ะ
น่ามองไปก็มีบ้านคนอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เห็นต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่วัดนะฮะ เป็นที่เขาปลูกไว้เหมือนเล่าเนี่ยแหละนะครับ
จะถึงตรงนี้ค่ะ
นี่ถึงตรงนี้หน้าฮะ
ด้านนี้จะลึกลงไปเนี่ย ลึกลงไปประมาณสามสิบเมตรนะคะ
กี่เมตรครับ ด้านนี้สามสิบเมตรอ่าแล้วที่เราเห็นตรงนู้นนะคือศาลาวัด
ค่ะ ใช่ค่ะ สารวัตรวัดหัวว่าว
วัด วัดหัวว่าวอ่า
ค่ะ
แล้วที่ผมพยายามจะบอกว่าอันนู้นนะไม่ใช่วัดคือหลายคนไปเข้าใจผิดว่าเห็นต้นไม้เยอะๆจะต้องเป็นเขตวัด
ไม่ใช่ค่ะบ้านคน
บ้านคน มันก็เหมือนที่เราเนี่ยแหละครับอ่าที่เรา
ใช่ค่ะค่ะ
ราคาตรงเนี้ยพี่บอกว่าลดไม่ได้ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านเนี่ยเป็นราคาพี่แพทย์โดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นราคาจากพี่เลย
ผม ไม่ใช่ว่าราคาหนึ่งล้านบาทผมมาบวกเพิ่ม
ไม่ค่ะ นายหน้าน่ารักมากเลยค่ะเป็นคนซื่อตรงตรงไปตรงมาพี่ชอบเขา
ไม่มีเพิ่ม ครับ หนึ่งบาทผมก็ไม่ได้เพิ่ม
ค่ะ พี่ชอบเขาค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นที่พูดอย่างเงี้ยผู้ซื้อจะได้ไม่ไปต้องไปต่อพี่เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเอ๊ะราคาจริงๆพี่มาไม่ถึง
ใช่ค่ะ ขอความกรุณาเถอะค่ะอย่าต่อรองอีกเลยเพราะพี่จะเป็นคนออกค่าโอนให้
ครับ ครับ
แถมต้นไม้อีกตั้งสิบกว่าต้นนะคะ
อ่า เมื่อกี้พี่แพทย์บอกว่าสาเหตุก็คือพี่เป็นคนคนอยู่จังหวัดอะไรนะฮะ
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วมาซื้อที่นี่เพราะอะไรครับ
อ๋อ พี่อะมาเห็นปกติพี่ก็เป็นคนชอบเรื่องที่ดิน
ครับ
พี่เห็นว่าที่แปลงเนี้ยสวย
ครับ
นะคะ แล้วก็มีต้นไม้
ครับ
พี่ก็อัศจรรย์กับต้นไม้ที่ว่าต้นใหญ่มากแล้วอายุนานมาก อายุเป็นร้อยปี พี่ก็เลย
หา หายากครับ
ตัดสินใจซื้อค่ะ
อ่าแล้วแปลงนี้มันห่างจากตัวจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยผมจับข้อมูลมาประมาณสักสามกิโลสี่กิโล
สามกิโลค่ะ
เมื่อกี้ผมไปปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มเจ็ตปั๊มเจ็ตที่สายเอเชียที่เลยสิงห์บุรีมาหน่อยเนี่ยผมจับ จี พี เอส เนี่ยห้านาทีก็ถึง ไม่ไกลเลยนะครับก็เออรบกวนขอเบอร์พี่แพทด้วยหน่อยดีครับ
เบอร์พี่นะคะ ติดต่อได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์
ครับ
หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
ครับขออีกสักรอบนึงครับเผื่อเขาจดไม่ทันกัน
ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
ครับแปลงนี้เนื่องจากว่าพี่แพทเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโทรหาเนี่ยโทรหาพี่แพทได้เลย
ค่ะ โทรได้เลยค่ะ
พอโทรปุ๊บนะครับถ้าพี่แพทไม่สะดวกเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งมารับให้เพราะผมอยู่ลพบุรีห่างจากตรงนี้ครึ่งชั่วโมงก็ถึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ให้โทรหาพี่แพทก่อนนะครับเมื่อโทรหาแล้วปุ๊บได้คุยกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิ่งมารับให้หรือไม่เดี๋ยวจะส่ง จี พี เอส ให้
ค่ะ
นะครับ ขอบเขตเรานี่อยู่ตรงลึกตรงนี้ตรงตรงประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ติดกับตรงนี้ค่ะ ด้านข้างเนี่ย
เนี่ยฮะ
มันจะมีช่องว่างพอดี
สามสิบเมตร
ใช่ค่ะด้านข้างด้านนี้สามสิบ
อ่า ที่เราเนี่ยต่ำกว่าถนนก็ถือว่าไม่เยอะนะประมาณ
ค่ะ
สักหัวเข่ากว่าๆ
ค่ะ
อาจจะมีด้านหน้าบ้างนะฮะด้านหน้าที่มันมันมันต่ำกว่านิดนึงแต่หญ้ามันคุมนะครับด้านหลังมันจะเท่ากันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้ดู
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้พี่แพทย์มาจากไหนครับเนี่ย
พี่มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
วันนี้เลยนะขับรถมาวันนี้เลย
ไม่ค่ะ พี่มาธุระพอดี แล้วก็ได้จังหวะโชคดี
อ๋อ ได้
ได้ดู YouTube ของคุณบอย
ครับ <laughs>
ก็เลยชื่นชมว่าเขาตรงไปตรงมาดี ชอบอัธยาศัยก็เลยโทรหาคุณบอย
ครับ ก็เลยใช้บริการ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยใช้บริการคุณบอย
ตรงนู้นก็มีสวนด้วยครับ อ่าผมมองแล้วอินเทอร์เน็ตก็มีไฟฟ้าแสงสว่างในทางก็มีคือมันมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งครับพี่ขออนุญาตพูดนะครับ
ค่ะ
คนที่ไม่ชอบต้นไม้เนี่ยพอมาเห็นอย่างเงี้ยในช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆเนี่ยหรือฝนมันจะตกเนี่ยมันจะอึมครึม
ค่ะ
คนที่เขาไม่ชอบเขาจะกลัว
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าคนเขาชอบเนี่ยเขาวิ่งเข้าหาเลย
ค่ะ
อ่าเนี่ยอย่างเรามากันช่วงเช้าเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แดดสดใสเลยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมนับต้นไม้ได้ประมาณสิบต้นเนาะ
ค่ะ
อ่าสิบต้น ต้นหนึ่งก็หลายหมื่นหลายแสนเป็นแสนแล้วมั้งไม่แน่ใจ
น่าจะ บางต้นเพราะว่าใหญ่มาก
ไม่แน่ใจนะครับ สูงเนี่ยด้วยสายตาผมอะนะ สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรก็มีนะฮะ ไม่ใช่สามสิบเมตรนะครับกว่านะครับอ่ากว่านะฮะเนี่ยบรรยากาศทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง ของของเรานี่หักต้นไม้นั่นไปเลยต้นนู้นก็เป็นของเรานะครับไปถึงนู่นเลยอ่าติดถนนสองด้านอย่างที่บอก ถ้าปลูกบ้านเนี่ย ผมผมแนะว่าแปลงนี้อาจจะปลูกบ้านเนี่ยอาจจะต้องหาจังหวะดีๆตรงที่ว่า เอ่อถ้าเรามาปลูกอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมาะ ที่ผมว่าไม่เหมาะเพราะอะไรบางทีพายุใช่ไหมพี่ ต้องปลูกต้องไปปลูกมุมนู้น
ค่ะ
มุมนู้นเลยอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆมุมนู้นนะฮะแล้วปลูกเนี่ยจะต้องต้องดูต้นไม้ดีๆคือบางทีการปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าพายุมาไงครับ
ค่ะ ค่ะ
กิ่งมันจะร่วงลงหลังคา เนี่ยอย่างอันนู้นเนี่ยเขาปลูกไม่ติด อ่าถือว่าปลูกได้นะหรือไม่แค่ไม่ต้องซื้อปลูกหรอกครับไม่ต้องปลูกบ้านหรอกซื้อเก็บนี่ก็คุ้มแล้ว
ค่ะ
พี่แพทย์คิดว่าคนซื้อไปนี่ควรเอาไปทำอะไรในสายตาพี่อะครับ
ก็ อาจจะตัดไม้ขายนะคะ
ตัดไม้ขายได้
ตัดไม้ขายได้ แล้วก็สามารถที่จะแบ่งล็อกถ้ามีพี่น้องสี่คน
แบ่งเก็บ
ก็ค่ะ ได้คนละเจ็ดสิบ
อ่า ครับ
ตารางวาก็ใหญ่อยู่นะ
อ่า
แล้วหน้ากว้างได้อีกสิบเมตรอ่ะ
ครับหรือซื้อเก็บก็ยังได้ไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อเก็บไว้เลยนิ่งๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาไว้ปลูกต้นไม้หรือที่ผมบอกเขาปลูกบ้านปลูกได้แต่ต้องไปตรงนู้นจะมาปลูกคือหลายคนคิดไงแล้วก็จะบ่นผมในใจว่าไปปลูกตรงนู้นมันปลูกไม่ได้คือปลูกได้อะแต่ปัญหาคือตอนฤดูฝนเราต้องคิดเผื่อใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิ่งไม้มันจะร่วง
ค่ะ
มันไม่ใช่อะไรหรอกครับเราห่วงทุกท่าน
ค่ะ
อ่ะโอเคเราสองคนวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ก็สองร้อยแปดสิบสี่ตารางวาหรือสองงานแปดสิบกว่าตารางวาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านนะครับตำบลบางมันอำเภอเมืองสิงห์บุรีจากกรุงเทพก็
ค่ะ
ประมาณสัก ร้อยนิดๆเนาะ
ค่ะ
ร้อยกิโลนิดๆ
ก็ขับรถมาก็ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว
ชั่วโมงครึ่งอ่าใครไม่รู้อยู่ตรงไหนให้จับพิกัดอย่างนี้เลยนี่วัดหัวว่าวอยู่ตรงนี้เลยนะฮะวัดหัวว่าวอำเภอ ตำบลบางมันอำเภอเมืองสิงห์บุรีก็จะรู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหน
บางมัน
อ่า อ่ะโอเควันนี้เราสองคนลาดีกว่าครับก็ขออวยพรให้พี่แพทย์ขายได้ไวๆนะครับ
อ้าว ขอบพระคุณนะคะขอให้เจ้าของที่แท้จริงเข้ามาได้มาดูแลอยู่รักษา
อ่าเอาใจช่วยนะครับ อ่า
เราแค่ เป็นคนรักษาไว้ให้คนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆมาอยู่นะคะ
ต้องการ อ่า เนี่ย รถวิ่งผ่านตลอดชุมชนใหญ่ก็แถวนี้ อ่ะก็ขอให้พรขายไวๆแล้วยังไงเดี๋ยวท่านใดสนใจซื้อก็คงโทรไปหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอบพระคุณมากนะครับพี่แพทย์ครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีคร
ขัอให้ผู้ที่ได้มาครอบครองก็ขอให้โชคดี
บ
แข็งแรงปลอดภัยร่ำรวย
ครับ
เงินทองไหลมาเทมา เหมือนท่อน้ำประปาไหลตลอดกาลค่ะ
โอ้สาธุครับแค่คำคำอวยพรนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว <laughs> แล้วได้ยิ่งธรรมชาติไปนี่ผมว่าคุ้มโคตรคุ้มเลยผมใช้คำนี้เลยนะครับอ่ะขอบคุณพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ รถมาอีกแล้ว